สวัสดีวัยรุ่นฝูงมิจิน่าและก็ชาวเกม Regulus The Advent ทุกท่านกันด้วยนะครับ ผม ARMDUN ในคลิปนี้เราก็จะมารีวิวเกม เอ็ม เอ็ม โอ บนมือถือ สไตล์แฟนตาซี ผ่านฝีมือคนไทยอย่าง Regulus The Advent เกมที่จะพาคุณไปตะลุยโลกปีศาจที่กำลังจะล่มสลาย บอกเลยว่าภาพเกมนี้โดยฝีมือคนไทย สวยงามตระการตาแน่นอน แถมเขายังได้รับรางวัล Game of the Year จากเวที บี ไอ ดี ซี Award ปี สองพันยี่สิบห้า ด้วยนะครับ แถมตัวละครเหล่าจวยมีแบบจัดเต็ม เอาละเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เราไปเปิดโลกของเกมนี้กันเลยดีกว่าครับ เอาเราเข้าสู่ทางด้านของโลกของเลกูลัสครับผม เปิดมาถึงเจอทางด้านของเจนางฟ้านั่งรออยู่โดนโซ่ล่ามไปหนึ่งทีไม่รู้ว่าไปทำอะไรมา แล้วก็มีเจที่นอนเหมือนแบบว่าเป็นเจ้าหญิงนิทรานะครับ มีเขาอยู่บนหัวไปทีนึงครับจังหวะนี้ แล้วนี้เหมือนเป็นใครครับหนุ่มหน้ามนหูเหมือนเอลแต่ว่ามีเขาน่าจะไม่ใช่ และนี่คือตัวร้ายหรือเปล่าน่าจะเป็นตำนานที่ก่อนเราจะมาถึงโลกนี้หรือเปล่าครับ ยังไง เหมือนจะซัดกันนะนี่และชัดเจนพี่เนนจวบครับผม เราเจอทางด้านไอ้มังกรใน cutscene เมื่อกี้ฮะกับเราตัวละครที่มีอยู่ประมาณสี่ตัว ซึ่งเราก็ไม่รู้จักใครทีนะครับ ตอนนี้และเหมือนว่าให้กดใช้ skill ไปหนึ่งทีจังหวะนี้กดไปหมับเขาให้เจ๊ขี่ม้า ยังไงมี cutscene โชว์ด้วย ใช้หอกกับโล่ครับผมแทงทะลุโอ้โหอันนี้นึกว่าแทงทีเดียว แทงหลายทีนะครับโดน damage ไป สี่พันเก้าร้อย นะฮะแล้วเหมือนว่าในทีมเขาคุยกันนะครับ จังหวะนี้เจ๊ เจ๊อะไรไม่รู้สีแดงนะครับผม เหมือนจะใช้เลือดนะครับในการทำ damage แล้วเบรียเข้าไปหนึ่งทีดอกละ สามพันหกร้อย ฮะบอกเลยว่าไม่ธรรมดาเกมนี้เกมคนไทยนะครับ อันนี้ มีเรื่องให้อ่านระหว่างต่อสู้นะครับ แสดงว่าตอนเราเล่นเนื้อเรื่องน่าจะประมาณนี้นะครับผม แล้วเหมือนว่าตีบอสไปถึงครึ่งหลอดแล้วโดนเอาคืนหรือเปล่า บอสเก่ง cutscene ป่ะนี่ ชัวร์นะครับ ผมว่าชัด โลกโบราณ
なんだと。
อันนี้คือผมเป็นไอตัวนี้เหรอวะ วิสเมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้น อสูรสีดำนั้นหายไปไหนแล้ว
どうして？
อสูรสีดำพูดเรื่องอะไรกันยังไม่ตื่นเลย หรือว่าเราย้อนเวลากลับมานะฮะ เราไม่รู้เหมือนกันอันนี้ แต่ว่าน้องน้องอะไรนะซิลฟี่ว่าเมื่อกี้บอกเราว่านะครับ ไม่รู้ว่าเรื่องเมื่อกี้เกิดขึ้นได้ยังไงนะฮะ หลังจากที่เราคุยกับน้องซิลฟี่หัวชมพูเมื่อกี้นะครับ ก็เหมือนกับว่าไอ้เรื่องที่เราเจอตอนเปิดเกมเนี่ยมันยังไม่เกิดขึ้นทีนะครับ ซึ่งไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะฮะตามเนื้อเรื่อง แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่อยากจะได้เนื้อเรื่องคุณก็สามารถกดข้ามตรงนี้ไปได้นะครับ ในเนื้อเรื่องเหมือนกับว่าเราจะได้เป็นไอตัวหัวแดงหรือเปล่านะครับ ที่ถือดาบแบบเท่ๆอยู่นะฮะอันนี้ก็เป็นการสำรวจโลกธรรมดานะครับ ซึ่งก็เป็นการสอนเราใช้ skill นะครับ เราสามารถใช้ skill ตรงนี้ได้นะฮะ หมับเข้าไปหนึ่งทีฮะถ้าเกิดว่าเราไม่อยากเล่นเองเราก็สามารถกด auto ตรงนี้ได้นะครับในช่วงแรกแบบยังเล่นไม่เป็นอะไรเงี้ยกด auto ไปก่อน แถมไม่ได้ใช้สกุง skill ulti ให้ด้วยนะครับ บอกเลยว่าไม่ธรรมดานะครับ ตัวหัวแดงนี่เทวาอาสันไปหนึ่งทีครับจังหวะนี้มอนหายไปเลยครับทั้งกองหรือเปล่า หมับเขาให้ไม่หาย <laughs> ต้องให้น้องสมพูต้องให้น้องหัวชมพูซ้ำไปอีกทีฮะนี่น้องหัวชมพูเราเบรียเข้าให้ครับปิดงาน และเหมือนจะจบครับ จบแล้วมีการ slow motion ให้ดูด้วยความเท่หนึ่งทีป่ะ นี่ victory ไปครับ
やりましたね。
น้องหัวชมพู เอ็ม วี พี ชัวร์งี้ เปิดกาชาครั้งแรก เราจะได้อะไร นี่นี่คือหน้ากาชาครับ เราจะไม่ข้าม เปิดไปถึงเจอน้องหัวม่วงเมื่อกี้ที่เราเห็นนะฮะ เปิดหนังสือขึ้นมา ให้เราเปิดกาชาน่าจะปั๊มตายสักอย่าง น้องหัวม่วงก็เต้นให้เราดูไปฮะ จะได้เอาเป็นตัวอะไร จังหวะนี้ หมับเข้าให้ ยัง ยังไม่มา เฮ้ย หน้าสุ่มกาชาเขาอลังการอยู่นะ อันนี้ หมับเข้าให้ครับ ทีโอดอร่านะ จัดอัตโนมัติไปหนึ่งทีนี่เจยืนแนวหน้าครับ บอกเลยว่าอย่างตึงนะตัวนี้ หน้าแบบว่าเอาเรื่องสุดๆนะครับ ทีโอดอร่านะฮะ สุ่มกันอีกที ดูที่จะได้อะไร ได้น้องแอนนะฮะ เฮ้ย <laughs> นึกว่ามีน้องแอนคนเดียว แล้วซ้ำด้วยไงทีนี้ เฮ้ย แล้วได้น้องลิลี่ อะไร มีดาวเดียวหมายความว่ายังไงอะ แล้วก็ได้น้องหัวชมพูเมื่อกี้มาเพิ่มนี่ครับ กับน้องแม็กซ์นะครับ ข้างบนเขาบอกว่าการันตี เอส เอส อาร์ หนึ่งตัว แล้วก็ เอส อาร์ สามตัวทุกครั้งนะครับ อ๋อ แล้วเราสามารถดูทางด้านของตัว ห้า ดาวนะครับ ที่มีได้ตรงนี้นะฮะ ซึ่งในนี้ผมก็รู้จักโจเอนะครับ คนนี้นะครับ โอดิโอราที่เราเพิ่งได้ไปเมื่อกี้ นี่เขาแจก ห้า ดาวให้เล่นกันเลยเหรอวะ อย่างตรึงนะครับ ซึ่งตัวละครที่อยากได้แน่นอนอยู่แล้วครับ ว่าต้องเป็นโจเอคริสตัวนี้ ถ้าเรากดไปอีกทีเราจะมีโอกาสได้ไหม ซึ่งโอกาส drop นี่เท่ากันหมดเลย เพราะฉะนั้นจัดไปครับ เราสุ่มไปอีกหนึ่งที กดข้ามแอนิเมชันไปครับ รอบนี้ข้ามไป ได้เป็นอะไรครับ เอส อาร์ โอ้โห ได้เป็นซ้ำ มันจบแล้วครับ แบบนี้ หลังจากยืนยันผลลัพธ์จะไม่สามารถทำการสุ่มใหม่ได้อีก มันสุ่มใหม่ได้กี่ครั้งวะ แบบนี้ก็สุ่มใหม่เรื่อยๆจนกว่าจะได้เจนั่นดิวะ รออะไรอ่ะ ได้ยัง ยังได้โรราอยู่ แล้วบอกเลยว่า ติดลูปครับ เอ้ย แล้วได้เป็นน้องซาซ่าครับ ไม่ฮะ เราต้องเอาเจคริสเท่านั้น เราเห็นภาพนั้นแล้ว เราจะต้องยังไง ยังไม่ได้ครับ จนกว่าจะได้เจ เราจะไม่หยุด แล้วยังไงตัวนี้หรือเปล่าเรียบร้อยครับเจคริส ได้มาแล้วฮะ บอกเลยว่า อิ่มหนำจัดๆครับตัวนี้ และได้น้องลูซิลมาด้วยนะครับ โอ้โห แล้วลูซิลซ้ำไปอีกที กดอันนี้เลยครับ แน่นอนเรายืนยันฮะ นี่เลยครับเจที่เราตามหามาเมื่อกี้ กดเพิ่มเลเวลไปนะฮะ เลือกอัตโนมัติไปเลยเพราะเรายังไม่รู้อะไรแล้วกดไปอัพไปเวลสิบครับ หมับเคี้ยวให้ไปอยู่คู่กับเจทีโอร่าเลยทีโอดอร่าเลยครับ น่าจะต้องไปทำการเก็บเวลกันต่อหรือเปล่า ถึงจะแบบว่าเปิดคอนเทนต์อื่นได้ เอาละเกมก็แนะนำให้ผมน่าจะฟาร์มแบบพวกของอัพตัวอะไรงี้นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อกี้เราเพิ่งได้เจมาฮะ เราต้องเอาทำการเอาพี่คนนี้ออกจากทีมไป <laughs> แล้วก็เปลี่ยนเป็นเจแทนครับ นี่ทำไมเจดูยืน แบบกลัวๆนะฮะ ไม่เป็นไรครับ เรา เน้นสาวๆเข้าตี้อยู่แล้วเรากดไปจังหวะนี้เกมแนะนุงแนะนำจัดทุงจัดทีมไม่ครับเรา ซัดเลยฮะจังหวะนี้ เจ๊ผมทำอะไรอะควักกระเป๋าซัดอะไรสักอย่างเลยครับ แล้วมาเป็นเจฟเอ่องูเจ๊มังกรของเรานะครับแอนิเมชันไปหนึ่งที บอกเลยว่าโคตรอลังการนะครับ cutscene ของตัวห้าดาวนี่ไม่ธรรมดานะครับเกมนี้ ฝีมือคนไทยนี่บอกเลยไม่แพ้ชาติใดในโลกนะครับ จบยังครับยังไม่จบเรามีโอกาสได้เห็น ulti ของเจ๊คริสนะครับ มา ulti น้องเอ้ย ulti เจ๊คริสครับยังไง ทำอะไรเจ๊ ล้วงกระเป๋า กระเป๋าโดนอะไรมาหรือเปล่าแล้วเอายามาให้เพื่อนนะฮะแต่ว่ายังไงทำตก ทำไม cutscene เจ๊กูดูฮาจังวะ เฮ้ยโอ้โหทำ damage ได้ด้วยนะนี่แถมไปใน โอ อี นะครับแล้วหายไปเลยครับผม cutscene อาจจะดูฮาแต่ว่า damage ไม่ธรรมดานะครับ ใช้ได้นะครับเอาเรื่องเอาการอยู่
当然の結果よ。
ถึงกับเลเวลเลเวลเจ็ดไปหนึ่งทีครับเนื้อเรื่องเกมนี้นะครับมันจะมีแบบว่าแยกกันกับที่เราสำรวจนะเพราะฉะนั้น ใครที่แบบว่าอยากจะเสพเนื้อเรื่องก็มีแยกให้เสพไปแบบเป็นเป็นที่เป็นทางเลยนะครับถ้าแบบว่าอยากจะเล่นทางด้านของ gameplay ที่แบบว่าต่อสู้กันสู้กันกับมอนอะไรยี่ก็จัดกันไปได้ครับ ที่ตรงสำรวจนะฮะซึ่งก็จะมีหลายๆด่านให้เราผ่านนะครับถึงสิบด่านถ้าเราผ่านครบก็จะได้เพชรตามจำนวนที่เรามีนะครับแล้วก็ยังมีเลือกระดับอีกด้วยนะฮะมีทั้งยากแล้วก็ฝันร้ายนะครับให้เราแบบว่าทำสามดาวรับเพชรฟรีกันไปแบบอิ่มๆแล้วก็มีเนื้อเรื่องเสริมตัวละครนะครับคุณอยากรู้เนื้อเรื่องของตัวไหนก็ตามกันได้ที่ตรงนี้เลยเปิดมานะครับในกล่องของขวัญนะฮะที่เกมแจกก็จะมีทางด้านของเพชรนะครับที่สามร้อย แล้วก็น่าจะเป็นตั๋วสุ่ม เอส เอส อาร์ นะครับสิบใบนะฮะฟรีสำหรับผู้เล่นใหม่ แล้วก็ยังมีอีกสิบใบตรงนี้แถมแจกน้องหัวชมพูให้กับเราฟรีอีกนะครับพร้อมกับเงินอีก สองหมื่น ครับผมบอกเลยว่าแจกกันแบบจุกๆนะใครที่เป็นผู้เล่นใหม่ก็อย่ามาลืมรับกันด้วยนะครับส่วนในแต่ละวันนะครับที่เราสิ่งที่เราต้องทำก็คือต้องทำภารกิจตามที่มันขึ้นตรงหน้านี้นะครับเพื่อรับเพชรฟรีนะฮะ แค่ login นี่เราก็ได้ไอตัวเลซินนะครับมาหกสิบละที่เหลือเราก็ต้องทำตามภารกิจนะครับเพื่อรับเพชรตรงนี้อีกทีหนึ่ง แล้วก็จะมีระบบความสำเร็จนะครับ ที่จะแจกเพชรฟรีให้กับเราอีกอันนี้น่าจะทำครั้งเดียวหมดหรือเปล่านะฮะไม่สามารถทำซ้ำได้แล้วก็มี quest รายสัปดาห์ด้วยนะมาที่กิจกรรมในช่วงนี้ครับมันก็จะมีอันนี้น่าจะมีกันทุกคนนะครับก็คือการเริ่มต้นครั้งใหม่นะครับ ไอ ดี ใหม่น่าจะได้กันทุกคนนะฮะก็จะเป็นแบบว่าพวกของอัพตัวพวกแบบว่าทรัพยากรในการที่เราต้องใช้ในการเล่นต่างๆนานานะครับ แล้วก็มี login รายวันนะครับกดรับนะครับหนึ่งทีเสียหนึ่งอันอันนี้ผมไม่รู้ว่าได้มาจากไหนด้วยนะครับ ฮาราวีน กดรับไปอีกทีน่าจะแจกประจำวันแน่เลยนะอันนี้ เราก็จะรับไปทีละขั้นนะครับแล้วก็จะมีทางด้านของฉลองเปิดเกมนะครับสามารถ login รับของได้เหมือนกันนะครับตรงนี้แล้วก็รางวัลผู้เริ่มต้นครับผมวันแรกอันนี้ผมได้น้องลูซิลไปแล้วนะครับน่าจะเป็นตัวฮิวนะที่อยู่ในตี้ตัวค่อนข้างอลังการเลยครับแล้วก็จะมี login รายเดือนด้วยนะ login รายเดือนก็มีพวกกาชานะครับให้เราด้วยนะไม่ได้ทิ้งเราไอ้แถมแจกเพชรอีกตั้งห้าร้อยไอ้หกร้อยนะครับบอกเลยว่าเข้าใจป้ำสุดๆเนี่ยและนี่ก็จะเป็นน้องตัวใหม่นะครับที่เพิ่งเข้ากาชาเมื่อวันที่สามสิบนี่เองนะครับซึ่งก็จะเป็นน้องดาบไร้กังวลนะฮะโมมิจิบอกเลยว่าแค่ดีไซน์ชุดนี้ก็ไม่ธรรมดาแล้วนะฮะพอพูดถึงตัวละครแล้วก็ต้องจัดการสักนิดนึงนะฮะเราไปทำการสุ่มกันเลยดีกว่าครับซึ่งนี่ก็จะเป็นตู้ใหม่นะครับ เหลือยี่สิบเจ็ดวันนะฮะ ถ้าเกิดว่าคุณไม่สุ่มช่วงนี้ก็น่าจะไม่มีให้สุ่มเลยหรือเปล่าครับแบบนี้แล้วมีสองตู้ครับซึ่งตัวที่ rate up ในตู้ก็จะมีอัตราการออกที่เยอะกว่าตัวหลุด rate นะครับนี่ผมก็เพิ่งรู้เลยนะว่าเจคริสผมเป็นตัวหลุด rate นะฮะนี่ก็น่าจะมีโอกาสออกตัวหน้าตู้สูงนะน่าจะหลุด rate ยากนะครับอืมประมาณนี้แล้วก็ทางด้านของตัว เอส อาร์ นะครับกด ให้ถึงแปดสิบครั้งนะครับมีโอกาสออกทองถ้าเกิดว่าหลุด rate ก็ต้องกดอีกแปดสิบนะครับถึงจะออกทองแล้วก็จะได้การันตีพอดีเพราะฉะนั้นทองแรกน่าจะเป็นการสุ่มเหมือนกับเกมกาชานะครับทั่วไปที่เราเล่นกันครับเปิดไปเลยฮะจังหวะนี้ ขอสุ่มไปสักสิบ roll ดูสิได้น้องโมมิจิหรือเปล่า เปิดมาสิบ roll แรกครับเราต้องดูน้องเต้นไปสักหนึ่งทีครับน้องหัวม่วงคนนี้ แตะหน้าจอไปขอแบบดีๆนะน้อง ได้ไหม แสงแสงแบบนี้ไม่มีแสง ไม่มีแสงแบบนี้ผมว่าไม่ได้ชัวร์เลยแล้วได้ไอ้หนุ่มเทวาสันไปหนึ่งทีฮะ แล้ว อันนี้คือตัวสี่ดาวโอเคสี่ดาวนะครับไม่มีห้าดาวครับรอบนี้แล้วได้น้องลูซิลมาดูทรงแล้วน่าจะสี่หกชัวร์ครับ มาฮะไปต่อกัน ได้ไหมครับอันนี้เฮ้ยประตูโอเคอยู่นะเปิดเข้ามาครับ ยังไง ยังไม่ห้าดาวใช่ไหมเมื่อกี้สี่สิบโลแล้วอันนี้ ยังไง ไม่มาทีครับโอ้โห เอส อาร์ ออกยากอยู่เลยนี่ใกล้จะแปดสิบแล้วเอ้ยมาได้หรือเปล่าสีม่วงผมก็พูดมาได้ทุกรอบแต่ไม่เคยได้สักรอบที <laughs> เฮ้ยมาแล้วมาแล้วเย็ดเค โมมิจิครับผมมาแล้วฮะถือดาบคาตานะยาวนะครับโคตรเท่ครับขอสักสองตัวไปออกยากออกเย็นขนาดนี้ขอสองทองไปหนึ่งทีมีไหมไม่มีฮะไม่เป็นไรครับผมโอเคเราได้น้องมาแล้วฮะการันตีโอ้โหนี่มีการบอกนี่ไม่มี soft pity นะครับน่าจะแบบว่าถึงแปดสิบถึงจะได้อะไรงี้นะไปฮะ นี่ฟาดฟาดไปหนึ่งทีอยู่แนวหน้าด้วยครับโดนแทงไปโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวโมมิจิโดนยิงรัวๆเลยเฮ้ยครึ่งหลอดแล้วฮิวฮิวเอ้ยเอาเอ้ยเออเอาตัวฮิวมาเดี๋ยวได้โมมิจิเอ้ยมีการเข้าหลังด้วยโคตรเท่ฮะจังหวะนี้ ชิปหายแล้วครับวีฮิวไปไหมเออฮิวฮิวให้น้องคุณหน่อย โอเคฮิวใช่ไหม บอกฉันทีว่านี่คือฮิว มีขนนกร่วงลงมายังไงเออฮิวไปพันหนึ่งเยอะปะวะพันหนึ่งเอ้ยเยอะอยู่โอเคอุ้ยมอนต้นต้นเกมก็ไม่ได้ไม่ได้กากนะครับอันนี้ เออจัดการไปไปน้องหัวชมพูทวินเทล เบรียเข้าให้นะครับเออเรียบร้อยไปฮะแล้วโมบิจิแม่งไม่เคยรอใคร ulti โมบิจิยังไงครับโอ้โหมีการชักดาบขึ้นมาก่อนนี้ ฟาดขึ้นไปครับ ก็คือเป็นการโยนดาบเพื่อเป็นการฟันแล้วยิ้มไปหนึ่งที What the fuck <laughs> แล้วมีการ chain combo ต่อเนื่องกับเพื่อนนะเอ้ยใช้ได้อยู่นะ cutscene เกมนี้แล้วดูดิวิ่งขึ้นมาบุกเดี่ยวแบบนี้โดนเลยดิครับแล้วเจผมมาฮะจังหวะนี้ เอาเลือดนะครับเป็นการเสกมังกรนะฮะยืนแบบเท่ๆนะปล่อยเข้าไปครับผมสีแดงเบรียเขาให้หายเป็นทางครับ โอเคเจ๊ตัวฟรีที่แจกนี่ใช้ได้อยู่นะครับไม่ธรรมดานะอันนี้
私の本気だよ。
และเรียบร้อยไปครับน้องโมมิจิผมตีเป็นรูปดาวข้างหลังแตกไปฮะได้ชนะโอ้โหถือว่ามีแบบว่าให้เราได้ลุ้นอยู่เหมือนกันนะนึกว่า auto จะผ่านสบายนะครับไม่ใช่นะครับอันนี้จัดไปต่อครับจังหวะนี้โมมิจิแทงอีกแล้ว อยู่หน้าสุด
私の本気だよ。
โดนอีกแล้วโดนอยู่คนเดียวยังไงรอบนี้แนวหน้ายังไม่ตายเลยเฮ้ยน้องฮิว skill ด่วนๆเออเกือบตาย <laughs> อ่าไอ้น้องไอ้น้องม่วงตัวนี้คือบอกว่าเอ้ยกูทำงานเยอะนะอาร์ม รู้สึกว่าใช้งานน้องบ่อยนะครับอันนี้ โมวิจิจัดการหน่อยดิเออทวินเทล รอบนี้ ulti เต็มก่อนเพื่อนนะครับ ปรับเข้าให้ จำชื่อไม่ได้เรียกทวินเทลแล้วกันนะทวินเทลหัวชมพู เออตายไปหนึ่งครับเออมายังไง โยนดาบขึ้นไปไม่ได้ฟันอะไรแต่ให้ดาบฟันเอง หมับเข้าให้ แล้วก็ยืนยิ้ม แล้วก็เห <laughs> สภาพมีใบไม้ไปติดจมูกน้องน้องก็เลยเหนะครับ จังหวะนี้น้องจะตุยไว้อย่าให้น้องตุยนะเจ๊เจนติไปหนึ่งทีครับ อาคมเลือดเบรียเข้าไป เออโอ้โหหายทั้งทางเช็ดเคโคตรแรงครับเจ๊มังกรแม่งแรงจริงตัวแจกไอ้เชี่ย <laughs> ว่าแต่ฟักแล้วไอ้โมมิจิผมที่ไอ้สุ่มมาเมื่อกี้ ก็นะครับเป็นการเน้นย้ำนะครับว่าสายฟรีน่าจะอยู่ได้นะครับอันนี้เจ๊มังกรแบกชัดๆนะเมื่อกี้โมมิจิบอกหนูยังไม่ได้เอาจริงเลยนะครับทีนี้มาเอาจริงกันบ้างครับพอผมเล่นไปคร่าวๆแล้วผมก็ได้รู้ว่าเกมนี้มันมีระบบการจัดทีมนะครับแบบมีคู่หูขึ้นมานะฮะเห็นเลเวลสิบกับเลเวลห้าตรงนี้ไหมครับถ้าสมมติว่าเราทำค่าความสัมพันธ์ตัวละครเนี่ยมันจะสามารถเพิ่ม stack ได้อีกนะครับอย่างเช่นน้องวาคาบะตัวนี้นะฮะน้องจะมีค่าความสนิทกับโมมิจิเป็นพิเศษนะครับผมซึ่งก็ดูได้จากตรงค่าความสัมพันธ์ตรงนี้ฮะเริ่มมาเนี่ยโมมิจิกับวาคาบะเนี่ยได้มาถึงเลเวลเก้าเลยนะครับเป็นคู่หูกันแล้วก็จะได้โบนัส stack ตรงนี้อีกนะฮะแบบฟรีๆส่วนตัวอื่นถ้าเราอยากจะเอามาให้เป็นคู่หูกันก็ทำได้ครับเพียงแต่ว่าเราต้องเก็บเลเวลค่าความสนิททางด้านล่างนะฮะเมื่อเรารู้คร่าวๆในการจัดทีมเล่นเกมนี้แล้วนะฮะผมก็เลยมาลอง arena นะครับสังเวียนที่ผู้เล่นจะมาฟาดฟันกันเองครับผมซึ่งพี่คนนี้นี่เลเวลสามสิบนะครับ ผมนี่กดสู้ไปเลยหนึ่งทีดูนี่ว่าจะไหวไหมโมวิจิของผมที่ได้ทำการฝึกวิชามาแล้วนะครับเป็นอย่างดี จัดไปที่น้องเปิดมาฮะจัดการศัตรูทั้งหมดโมวิจิอยู่แนวหน้าเหมือนเดิมครับเป็นตัวแท้งฮะ แล้วฝั่งนู้นใช้ skill มาดูโมวิจิผมล้ำครับจังหวะนี้เดี๋ยวรอเข้าล้วงหลังปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บยังไงโมวิจิล้วงหลังปุ๊บปุ๊บปุ๊บเห็นไหมเรียบร้อยครับเข้าไปล้วงหลังกด stun ด้วยฮะจังหวะนี้ แนวหลังเขาพังฮะพอแนวหลังเขาพังปุ๊บทีมตรงข้ามก็เล่นไม่ได้ฮะถึงแม้ว่าเจ๊มังกรจะแรงในเมื่อกี้แต่ถ้าไม่มีโมวิจิล้วงหลังให้ก็คือทำอะไรไม่ได้ฮะบอกเลยเจ๊มังกรปรับ damage ให้ครับผมจังหวะนี้หมับเข้าไปอีกทีน้องวาคาบะ ulti อีกทั้ง map ครับผมและเรียบร้อยไป เมื่อเราเล่นไปเนี่ยเราก็จะได้ทางด้านของเหรียญ arena ครับซึ่งเอาไว้ใช้ในร้านค้าอีกทีอย่างที่ผมบอกไปครับเอาไว้แลกตั๋ว สุ่มกาชาฟรีได้นะครับแล้วก็ยังไม่หมดครับสำหรับ arena นะยังมีทางด้านของกระดานจัดอันดับนะครับเรายังสามารถมารับรางวัลตรงนี้ได้ครับเวลาเราแบบว่าไต่ไปเรื่อยๆแล้วแบบว่าอยู่อันดับสูงขึ้นนะครับเราก็ยังสามารถมากดรับเพชรตรงนี้ได้นะประมาณนี้สำหรับหมวด arena ต่อไปก็จะเป็นทางด้านของหมวดลงหอคอยครับ หอคอยนี่มันก็จะมีทางด้านของ buff นะที่เราแบบว่ามีตัวไหนเราก็ใช้ตัวนั้นไป buff นะครับมันจะได้แบบพวก damage นะครับบวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะถ้าเป็นตัวหน้าตู้อีกก็จะเป็นอีกจะบวกเพิ่มไปอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทำให้เราไต่หอได้ง่ายขึ้นซึ่งรอบนี้ผมก็มีทางด้านของน้องโมมิจิครับ บวก damage อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็น้องอันนี้อีก ยี่สิบ นะครับก็จะทำให้เราเนี่ยไต่หอได้ง่ายขึ้นครับการไต่หอก็ไม่มีอะไรครับให้เราแบบปั้นตัวมาแล้วก็ไต่ชนะมอนไต่ขึ้นไปเรื่อยๆแค่นั้นครับผมก็จะได้รางวัลเยอะขึ้นไปเรื่อยๆและตัว monster นี่ก็น่าจะยากขึ้นตาม จำนวนชั้นที่เราไต่ขึ้นครับ ซึ่งชั้นแรกๆก็ไม่มีอะไรยากมากนะแต่พอชั้นหลังๆนี่ก็จะเริ่มเห็นภาพนะครับว่ามันน่าจะหนังนะครับซึ่งตอนนี้เราผมเลเวลมันเกินละเดี๋ยวตัดภาพไปอีกทีตอนที่ผมไต่ยากๆกันแล้วกันว่าทรงมันจะเป็นประมาณไหนนะครับมามาดูชั้นสิบที่น่าจะเป็นห้องบอสจริงๆกันครับว่ามอนมันจะถึกขึ้นจากห้องเมื่อกี้ขนาดไหนนะเอาง่ายๆก็คือมอนเริ่มยิงน้องโมวิจิผมเข้าครับจากตอนแรกที่ยิงไม่เข้าแต่ว่าน้องโมวิจิผมล้วงหลังอยู่ดีฮะแล้วฮิวไปอย่างวันนี้หมับเข้าให้ยังเอ้ายังไม่ฮิว <laughs> อ่ะเดี๋ยวเจอ boss fight ครับจังหวะนี้จะต้องฮิวนะเออ น้องมาคาวะผมแม่งแรงจัดๆจนบอสไม่ได้ทำอะไรสรุปเรียบร้อย โอเคสุดท้ายไม่ต้องฮิวนะแต่ว่ามอนตีแรงขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะครับพอแบบว่าเรายิงไต่ขึ้นไปสูงขึ้นนะครับ มอนก็จะตึงตามเรานี้ เอ็ม วี พี เป็นน้องวาคาบะนะฮะ บอกเลยว่าแพ็คสามสิบห้าบาทโดนผลไปแล้วนะครับนี่ damage นำด้วยนะวันนี้ ส่วนโมวิจิเป็นตัวแท้งแล้วก็ล้วงหลังนะครับโอเคส่วนในเรื่องของรางวัลของหอคอยนะครับผมก็มันจะมีเหรียญหอคอยครับที่เอาไว้ซื้อทางด้านของหินอัพตัวอะไรพวกนี้ครับเพราะว่าอันนี้จะเป็นหินขั้นกลางนะที่ใช้อัพตอนประมาณเลเวลสี่สิบขึ้นไปนะครับเวลาเราใช้เราจะได้ไม่ต้องใช้ค่าพลังงานหรือ energy ของเราเยอะนะครับมันแลกเอาจากตรงนี้ก็ได้เหมือนกันมีให้แลกสิบอันนะครับก็น่าจะประหยัดไปได้เยอะอยู่คอนเทนต์ต่อไปครับผมก็จะเป็น Bridge นะครับอันนี้น่าจะเป็นการจัดทีมสองทีมนะครับในการต่อสู้กับบอสซึ่งตอนนี้ผมมีอยู่ทีมเดียวไง เราก็คงใช้วิธีในการแบบว่าจัดอัตโนมัติไปฮะส่วนอีกห้องนึงก็ <laughs> มีอะไรก็ใส่ๆไปแล้วกันมันจะได้ปะวะ มันจะไหวปะวะ ดูเจ๊คริสผมดิหน้าตาหน้าแบบไม่มั่นใจสุดๆอ่ะเดี๋ยวลองลองดูก่อนแล้วกันเอ้ยผมว่าห้องนี้มันเป็นห้องบอสปะอ่ะเดี๋ยวลองเข้าไปเล่นดูก่อนแล้วกันครับว่าจะไหวไหมถ้าไม่ไหวก็คงจะต้องไปนั่งอัพตัวมาเล่นก่อนนะครับมีแยกเป็นสองห้องนะฮะชัดเจนว่าเราต้องมีตัวละครค่อนข้างเยอะนะครับ โอ้แค่ห้องแรกผมว่ามอนก็ถึกใช้ได้นะครับอันนี้นี่ขนาดว่าเป็นระดับง่ายนะ เอาเลยครับตะลุมบอลกันใช้ได้ครับจังหวะนี้โอ้โหตี skill กันหว่ามอนจะตายฮะห้องแรกผ่านไปครับผมโมมิจิแบกได้ครับ แต่ว่าห้องต่อไปนี่สิปัญหาฮะอีกห้องหนึ่งที่เราเอาเจคริสนะครับที่ทำหน้าไม่มั่นใจแบบสุดๆ <laughs> โอ้โห นี่มันบอสต้นเกมนี่หว่าสภาพ มันจะไปสู้ได้ยังไงเลเวลสิบนะฮะผมว่าโดนตบตายหมดทีมแน่เลยนี่เจคริสไม่นะ บับเข้าไปครับ ไอ้หนุ่มหน้ามนแทงอยู่ตอนนี้ รู้สึกว่าตีไม่เข้าเลยฮะ แล้วตีไปอ่ะวันนี้หมับเข้าให้เออ skill ไปยังไงยังไม่ได้ครับ เหมือนว่าตบรอบเรียบร้อยหายไปแล้วครับหนึ่งตัวพี่หนุ่มหน้ามนเราหายครับโอ้โห damage ไม่ไหวฮะ เจคริสผม ulti ไปทำอะไรไม่ได้เลยน้องโอ้โหเรียบร้อยเจอบอส skill ไปครับ นี่ขนาดขั้นง่ายนะอันนี้เอาเรามาอยู่กันที่รอบสองครับรอบนี้ผมไปลองอัพพวกตัวที่แบบว่าเป็นทีมบนมาก่อนละเดี๋ยวห้องบนได้ให้น้องวาคาบะแบกนะครับเพราะว่า damage เราน่าจะเยอะแล้วและให้พี่หัวแดงของเราเป็นตัวแท้งนะครับแล้วก็อีกสองตัวที่เอาเข้ามานะฮะเพื่อทำ damage แล้วก็ห้องนี้ครับจัด damage ไปจัดเต็มครับเอาน้องโมมิจิแล้วก็เจทีโอโดราครับบวกกับลูซิลนะครับตัว heal ตัวเดียวของเราแล้วก็มีน้องทวินเทลหัวสีชมพูนะครับในการทำ damage นะเอาละรอบนี้จะมาแก้แค้นสำเร็จหรือไม่ครับลองดูครับเปิดมาที่ห้องแรกครับผมพี่หัวแดงเรานำทีมครับเข้าไปซัดครับผมจังหวะนี้เหมือนจะยืนไม่ไหวฮะยังไงต่อดีชิบหายแล้ว <laughs> วาคาเบะบอกเฮ้ยยืนก่อนเพื่อน เออ skill ไปยังไงวาคาเบะแบกไปลูกเออนั่นแหละมีแจกโล่ครับผมอัพตัวโล่มาจังหวะนี้น่าจะพอสู้ได้อยู่ครับน่าจะพอถูๆไถๆฮะน่าจะมีตุยไปสักตัวหนึ่งดูจากทรงละยังไงหรือจะไม่ตุยเพราะเรามีโล่เออตีไปครับน้องวาคาบะแล้วเหมือนว่าเพื่อนจะหายไปหนึ่งครับจังหวะนี้หน้าเทาไปแล้วตัวแทงและเรียบร้อยไปฮะ ห้องบนได้ครับทีนี้เรามาลองลุ้นห้องล่างครับ น้องโมมิจิกับเจ๊มังกรจะไหวไหมมาครับเมื่อกี้ทำไว้แสบมากหนุ่ม รอบนี้เอาจริงแล้วเอาโมมิจิลงมาห้องล่างแล้วครับ ยังไง เปิดเข้าไปถึงใส่เลยครับโมมิจิ หมับเข้าให้โมมิจินำทัพตีไปเออบอสตีไม่เข้าครับจังหวะนี้ได้อยู่ครับโมมิจิแทงเลือดไหลใช้ได้ฮะรอบนี้ได้จะผ่านแล้วครับผมเออยังไงเจ๊มังกรบับเข้าไปเออเมื่อกี้ทำอะไรไว้แล้วมันตัด เอ โอ อี มามีแบบว่า stun บอสไปหนึ่งทีด้วยนะโมมิจิอย่างตึงครับ แล้วเหมือนบอสเปลี่ยน phase เหรออันนี้โอ้ damage สามพันไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวเรามีน้องฮิวฮิวขึ้นมาฮะยังไงฮิวไหมโอ้โหจังหวะนี้ เออฮิวขึ้นมาและเรียบร้อยไปครับ damage ใครไม่รู้สามหมื่นและหายไปเลยครับสำหรับบอส บอสต้นเกมที่เราเจอเมื่อกี้นะฮะเราแก้แค้นได้สำเร็จแล้วครับ นี่เรียบร้อยอยู่ที่ได้ของรางวัลอะไรปะเฮ้ยผมว่าคอนเทนต์นี้โอเคนะต้องปั้นตัวเยอะนะครับแล้วก็ได้ของรางวัลมาแล้วนะฮะก็สำหรับคอนเทนต์ตีบอสอันนี้นะครับถ้าเราตีไปเรื่อยๆแล้วมันก็จะมีการจัดคะแนนนะครับแล้วก็วัดอันดับกันด้วยนะโดยที่ถ้าเกิดว่าคุณติดอันดับสักสองร้อยห้าสิบขึ้นได้เนี่ยก็ได้ หนึ่งพันสองร้อย แล้วนะซึ่งเยอะมากๆนะครับน่าจะเป็นอีกหนึ่งจุดครับที่จะทำให้เราเนี่ยฟาร์มเพชรกันได้ดีครับสำหรับที่นี่แล้วก็จะมีรางวัลคะแนน damage รวมด้วยนะฮะซึ่งโอ้โหต้องทำค่อนข้างเยอะนะ ต้นตอนต้นเกมแบบนี้น่ายังทำไม่ได้นะครับและกันมากันที่คอนเทนต์สุดท้ายครับก็คือการตีบอสนะครับทะลวงอุปสรรคอันนี้อันนี้ก็เมื่อกี้บอสตัวเดิมครับที่เราซัดไปแต่อันนี้น่าจะเป็นแบบที่ง่ายกว่าเมื่อกี้นะครับไปเราลองไปซัดกันดูครับด้วยทีมเดียวที่เรามีแบบทีมเต็มของเราเมื่อกี้เราไปสู้แบบน่าจะยากสุดในเกมมาแล้ว อันนี้เรามาสู้แบบ น่าจะเกือบยากสุดกันบ้างครับดูซิว่าเลือดบอสมันจะหายไปไวไหมนะไปครับน้อง โมมิจิผมเข้าไปแทงเหมือนเดิม เฮ้ยแต่ว่าเหมือนบอสจะถึก ขึ้นมานิดนึงว่าอันนี้สรุปก็ไม่ได้ง่ายนะถ้าเกิดว่าเราไปบอสที่แบบยากกว่านี้ก็น่าจะยากเหมือนกันนะครับ เฮ้ยแต่ว่าก็แรงอยู่แหละบอสไปเข้า cutscene เหมือนกันเลย แต่ว่าบางนะครับ เลือดแสนสองครับ โมมิจิผมสับอย่างเดียวครับไม่สนอะไรทีมข้างหลังก็ยิงฟรีและเรียบร้อย ถ้าผ่านแล้วงี้ไปตัวที่สองได้ไหมอยากเห็น แอนิเมชันบอสเยอะๆครับ
これで全部。
นี่โมมิจิ เอ็ม วี พี ว่ะเฮ้ยเอาอย่างเรื่อง ไหนขอดู damage น้องนี่เย็ดเคห้าหมื่นเลยนะ ถ้าเป็นวันเดียวนี่น้องได้อยู่นะก็เรียบร้อยไปครับสำหรับเกม Regulus ตอนแรกก็นึกว่าเป็นเกม auto ธรรมดานะแต่ว่าพอลองเล่นจริงๆแล้วสนุกกว่าที่คิดครับสกุง skill อะไรที่สวยงามอลังการใช้ได้เลยครับแถมเป็นฝีมือคนไทยด้วยนะจังหวะการเล่นถึงแม้ว่าจะเป็น auto แต่ก็มีให้เราลุ้นตลอดนะครับซึ่งผมคิดว่าต่อให้บังคับเองเนี่ยมันก็ยังลุ้นอยู่ดีนะตัวละครสวยน่ารักทุกตัวครับแถมกาชาเนี่ยก็เป็นมิตรกับผู้เล่นอยู่นะมีให้เลือกนะครับว่าจะเอาตู้ที่แบบได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรืออยากจะสุ่มแต่ใช้จำนวน roll น้อยกว่าแต่ถ้าเกิดว่าคุณซวยก็อาจจะใช้เยอะกว่าอะไรประมาณนี้มีทางเลือกให้คุณนะครับของแจกที่ดูๆเนี่ยก็มีเยอะนะทั้งแบบพวก login รายวัน login รายเดือนไหนจะของแจกฟรีในร้านค้าทุกวันอีก quest ประจำวัน quest ประจำสัปดาห์แล้วก็ความสำเร็จต่างๆนะครับไหนจะเวลาผ่านด่านก็ได้ของอีกค่อนข้างเอื้อกับสายฟรีใช้ได้เลยก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับก็สามารถดาวน์โหลดมาเล่นกันได้นะมีให้โหลดผ่าน App Store ของทุกแพลตฟอร์มเลยไม่ว่าจะเป็น iOS หรือ Android หรือจะโหลดผ่านลิงก์ใต้คลิปนี้ก็ได้เหมือนกันผมแปะไว้ให้แล้วไปดาวน์โหลดมาเล่นกันได้ครับกับเกม Regulus The Advent และสำหรับคลิปนี้ผม ARMDUN ก็ขอตัวบิดไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ